Alright, alright, alright. Okay, okay.
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน ทั้ง FC เก่าทั้ง FC ใหม่นะคะ เป็นยังไงกันนะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ พักกันเห็นอย่างน้องเอ็มสวัสดีหน่อยลูก อยู่กับทีมงาน costume นะคะกำลังเตรียมชุดนะคะ
สวัสดีนะครับ
เพื่อที่จะได้โชว์นะคะไลฟ์สดนาริตะนะคะพรุ่งนี้นะคะรอบครั้งที่ 14 นะคะพี่น้อง ตอนนี้เอ็มกำลังคัดตุ่มหู
ข้าวตุ่มหู
คัดตุ่มหูของทีมงาน costume นะคะ เดี๋ยวจูน
น่าจะต้องหูเสีย
ลีแหนจะออก
นะคะพี่น้อง อาจจะมืดหน่อยเด้อพี่น้องอาจจะเดิกแน่อันนี้เป็นชุดของใครเอ่ยไม่บอกนะคะรอชมเอา <laughs> ของใครเอ่ยใครจะใส่เป๊ะใส่สวยไหมเนี่ย คนใส่ก็ต้องเป๊ะอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าผมเขายาวไง ใช่ไหมนนท์
ใช่
ผมเขายาวมากนะคะ นี่นะคะพี่น้อง งานเหล่งงานด่วนกันยังสินะคะ
ผมหนาดกโปกลายบอก
เออ เสื้อผ้ากระเด็กค่ะเสื้อผ้ากระขาย งานโชว์กับเห็ดนะครับพี่น้อง ชื่อทีมงานอะไรนี่นนท์
นะ
ทีมงานอย่างนี้ทีมงานเท่านี้
ทีมงานอย่างผม
ทีมงานแบบว่า
เออ
คุณแบบซีรีเป็นคนไทยนะครับพี่น้อง
จำบ่ได้
ชุดอันนี้คือแบบเราเซตไว้แล้วนะคะ เซตไว้ที่หุ่นก่อน
แม่พี่เรียกกับวัดดีกล่องแน่
สวัสดีดี
<laughs> สวัสดี
สวัสดีดีมาสันแม่คอย
อเวฮายูแฟนคลับทุกคนค่ะ
เอาเวฮายูนะคะ ตามสไตล์
มีการ set up ไว้ประมาณ
3 ใบ
2-3 วันแล้วนะคะ
แต่ว่าได้
ว่าจะให้ออกมาในรูปแบบไหนนะคะ
แต่ก็ต้องทำให้แบบว่า
อันนี้คือเอ
โชว์อลังการงานสร้างเนาะเพื่อทีมงานเพื่อพี่น้อง FC
เอาขวามา
คนที่เขามาเบิ่งในไลฟ์สดสิบ่ได้ผิดหวังนะคะเข้ากระตกเห็ด
โคตรเลยบอก
แต่ก็ขอบคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กนะคะ ขอบคุณแม่แพรวพ่อบิ๊กทีมงานทุกๆคนนะคะ ทีมงานของแสงทองฟินแลนด์นะคะ ที่เปิดโอกาสให้เฮาได้มี
แล้วจอหูเดียว
ส่วนร่วมในการโชว์ในครั้งนี้นำคือกันทุกๆรอบแหละค่ะพี่น้องที่โชว์มา
นาตรงหูเยอะน่ะ มันได้ตรงหูหน่อยเดียว
มีแต่บางคนบอกว่าทีมงาน costume เฮ็ดอีหยังต้องแบบว่า
นี่มันตรงหูหน่อยบอก ก็ใส่บตรงหูหน่อย
มีอะไรเซอร์ไพรส์ที่แบบว่า
บัว เอาไปนั่งซื้อไม่ได้เกี่ยวกับ
ถามในว่าสอบจากมือ
ซ้อมนะคะซ้อ
จำกัด
สอบจากมือ
มวันเดียวก่อนแสดง
แต่ค่ะ
มีไงกว่านี้บ่มีบอก
จริงนะคะ
ซ้อมมือเดียวก่อนแสดงจริง
แต่ว่า
หามเลย
พรุ่งนี้เราก็จะมีซ้อมใหญ่อีกตอน ก่อนขึ้นแสดงจริงอีกอยู่นะคะ
จะนอนชุดเครื่องประดับเซตนี้
เนียนค่ะ
เพราะนั้นแล้วแต่ว่าในเรื่องของการคิดโชว์เนี่ย
นาคี
ก็คือแบบ
เออผมใส่อยู่
มีการ
เอาใส่เหลืองเนาะ
คิดไว้แล้วนะคะ คิดไว้แล้วว่าโชว์จะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ
นะคะบัดนี้มันกลับมายากเรื่องสุดนั่นนะคะพี่น้อง
เอามาแง
ยากเรื่องสุดแน่
อุ้ยมันเก่าบ่เอา
อุ้ยเสียวสวย
เขาเฮ็ดจังใดเขาจังสิได้แบบว่า ให้มันครบทุกคนนะทีมงาน costume แล้วก็ประมาณ9 คนเนาะ
อุ้ยนี่ไงหญิง หญิง
ลงตัวที่สุด
ลงตัวที่สุดนะคะพี่น้อง
ใส่สองอัน
พูนแพทย์ไม่หาน้องนะพูน น้องกำลัง
ก็ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่จะใส่ในการแสดง
อีกชุดหนึ่งนะ
ตรงนั้น
อีกชุดหนึ่งนะคะ
คะ
แต่ว่าใครจะใส่อะไรยังไงก็เดี๋ยวติดตามนะคะ
อันนี้กำไรนางรำนะคะ
ก็คือ อันนี้กำลังเซตเครื่องประดับนะคะ ที่จะใส่กับ ชุด ในแต่ละ เซตนะคะ
หรือจะเอาตัวนี้
ในแต่ละเซต
ตัวนี้ก็สวย
เอาพี่อันจอยฟัง
อุ้ยตัวนี้แกะออกก็ได้
สุดเตรียมแล้วมันย่างอันนั้นได้บัดนี้ ย่างยังก่อดอบยังก่อ
อ๋อนั่งร่ำ
backdrop
แบกดอก
อะไร
backdrop
เอ้า
เรื่องของ prop บน
หญิงมีแค่สังว่านบ่เนี่ย
ของพ็อปบนเวทีนะครับพี่น้อง
โอ้ยสังว่าน สังว่านโมมี
โนนะ
ไม่เอาไม่เอามาเปลี่ยนกับไม่กินไม่เรียนนะ
พรุ่งนี้จะเป็นโชว์ที่
ไม่ใส่ตัวนี้
จะบอกว่าทีมงาน
นี่
อันนี้มีตะโค่นตีโค่นบนบอกคือสามอัน
ประทับใจนะคะ โชว์พรุ่งนี้
อันนี้นี่ตัวนี้อันนึง
ประทับใจแน่นอนบอกเลย
เพราะว่า
อันนี้ตัวนึง
อยากทำโชว์นี้มานานแล้ว
แต่ว่าอันนี้ไม่กินใส่ก่อน
นะคะ อยากทำโชว์นี้มานาน
คิดมาตลอดค่ะว่าส่งเฮ็ดแบบว่าโชว์ตัวนี้ให้มัน แบบว่าเฮ็ดจังใดมืดตอนใดเฮาจังสิพร้อมสิได้เฮ็ด
นี่คือชุดของนักเรียน
พอดีว่าไอเดียจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพิ่นแบบว่าเนี่ยเอาประมาณนี้อยากได้ประมาณนี้
สังว่าน
ก็เลยแบบ
นับไปเลย ใส่กับมือ
ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ รังสรรค์ออกมานะคะ
แล้วก็สิเป็นเพราะว่าก่อนงานมันเกิดมันเนาะ
อืม
เพราะว่า
เอามารวมกัน
คุณแม่เพิ่นเกิดวันที่8 ค่ะพี่น้อง
ดีกันมือแล้วมีแยกไปไว้ใน
คุณแม่เพิ่นเกิดวันที่8แต่ เพิ่นเคยบอกกับมาดามจูนว่าแม่เขาบ่อยากเฮ็ดไลฟ์สดมื้อวันที่8มันเป็นมื้อเกิดข่อยเพิ่นก็คิดฮอดแม่ที่เพิ่นก็คอนน้ำตาเขาสิไหลเขาโซ่บ่ได้
มานะคะ
เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าขอเฮ็ดวันที่7ซะ ก่อนสิอันนี้นะคะอันนี้บ่ได้ดราม่านะคะเพิ่นบอกให้ฟังอีหลีเพิ่นนั่งเว้าให้ฟังอีหลี
เอาไปเบิร์ดบน
เพิ่นก็เลย วันที่7 กับวันที่7 นะคะเพิ่นคุยกับแม่
ไม่เอา เอาไป
นี่เมียนี่
ปอกับทีมงานทุกคนนะคะ
อันนี้
ค่อย
แต่ก็
อันนี้เอาไปเบิร์ดบน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงาน
ใช่ใช่
costume อยากเห็นทีมงาน costume โชว์อะไรใหม่ๆนะคะพี่น้อง แต่กับเปลี่ยนไปเรื่อยแต่กับบ่ฮู้ <laughs> ในโชว์ข้างหน้าว่าเฮาสิ น้องนนท์สิคิดออกว่าสิเฮ็ดอีหยังนะคะพี่น้อง
อันนี้ช่างนนท์นะคะ
อาจจะอ้วนแล้วพี่น้อง
สมบูรณ์ค่ะไม่ได้อ้วนค่ะ
สั่งซอยซอยซอยสี่คนเลย
สมบูรณ์นะคะพี่น้อง
ซอยเข้มขัด
ทีมงานคอสตูมสมบูรณ์ก็เจ้าว่า
เข้มขัดผู้ชาย นั่
ชุดแอะเอ้ยชุดอันนี้
อันนี้ก็ตาม8คน8เส้น
เบิ่งเอาโหลดพี่น้อง
ไม่ต้องเอาไปหมดนะ
ตัวสีใดแต่ละอย่าง ทีมงานจับจูด
คือเราจะต้องเซตในเรื่องของเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะคะนอกจากโชว์ที่เราจะได้ร่วมแสดงแล้วนะคะ
แต่ละคนแต่ละคนนะคะก็คือ
เราก็จะต้อง เป็นผู้ที่จะต้อง แต่งกายให้กับนักแสดง
หลายๆคน
ในวงนะคะอย่างเช่น
สาม
น้องโกกิเนาะ
โกกีแน
น้องโกกิน้อง่ตุ้ยน้องเคส
บอนว่าน้องตุ้ยน้องเคสแน่ละกา อาจจะเห็นน้องน้ำตาลขึ้นโชว์
และ นะคะแล้วก็จะมี
น้ำตาลยังไม่ได้กลับบ้าน
ศิลปิน ทุกๆคนนะคะที่จะขึ้นโชว์ทุกรอบทุกไลน์เนี่ยนะคะทีมงานเราก็จะต้องเป็นคนที่จะต้อง
สี่อันบ่อัน เข็มขัด
ใส่เครื่องแต่งกายช่วยนะคะ
8 เส้น
ทั้งใส่ทั้งถอดนะคะ แล้วก็ทีมงานเมคอัพนะคะ
มีกล่องบ่
อันนี้ก็คือเป็นเบื้องหลังนะคะพี่น้อง
มีกล่องไหม
เป็นเบื้องหลัง เราต้องเซตไว้ณตอนนี้เพราะว่ามื้ออื่นนี่คือ
สี่ห้าหกเจ็ด
คือไปเลยนะครับ ก็คือไปเลย
ตื่นเช้าแล้วก็คือจะต้อง
วุ่นวายเนี่ยครับพี่น้องวุ่นวายอยู่
ทำภารกิจเสร็จปุ๊บก็คือต้องเข้าที่บ้านพักเลยนะคะ
แปด
ต้องเข้าที่บ้านพักเลย
ใส่พ่อแม่เขา
นี่ของแม่
เพราะว่ามีนัดซ้อมกับ ทีมงานนะคะอาจารย์นักดนตรี
อันนี้ใส่จะไม่ยิ่งบ่
แมน
สี่
ผู้ชายอยู่นี่ใช่ไหมน่าจะใช่นะดู
หนึ่งสองสาม
นะคะ
ของแม่จูนเอาใส่นี่ ตรงนี้
เบิ้งพี่น้องเบิ้งโลดอาชีพคุยได้เด้อ
เดี๋ยวของลูกด้วยเอากล่องนั้นมาเดี๋ยว
อันนี้ใส่แต่ไม่ยิ่งบ่นี่
ไม่อันนี้ของผู้ชายนะของผู้หญิง ภาพใส่เนี่ยเข้มขัด
นอกจาก
มันจะพอ
ครับ
มันจะพอข้างนอก
แต่ละโชว์เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะต้องเก็บเครื่องประดับนะคะเครื่องประดับและก็เครื่องแต่งกายไม่ว่าจะเป็นชุดรำทุกชุดนะคะมา ทำความสะอาดก็คือมาซักให้
ตกลงตรงนี้ติดปากหัวนี่บ่
บ่มี
เรียบร้อยนะคะ
ต้องมันโฟกัส
ชุดการแสดงทุกชุดก็อาจจะแบบถ้าอาจจะบ่ได้ตัดใหม่เบิดพี่น้องอาจจะมีการแบบ adapt
เออพ่อแม่มันหักเปลี่ยน
เออมัน
ดัดแปลง
โอ้ยถึงพอดีเลย
นะคะเพื่อให้มันแบบ
อย่าเป็นบ่ถึง
ตัวนี้เลย ยาวอยู่เด้
อันนั้นของแม่ไง
เข้ากับโชว์มากที่สุดนะคะ
เออจะจานให้แม่อันเลือกสอยอยู่แม่สิใส่สอยตัวนั้นหรือ
อันนี้เรา
ที่ใส่สอย
นี่ดีซอยเหนือนี่นอน
ไม่แม่จะใส่
กำลังเตรียมการนะคะ
บอสอยไม่ลงนี่
บอ
แม่ใส่ตัวนี้อันนี้ให้นนก็ได้
อันนี้จะเป็นเครื่องทอง
นนเอาลงนี่เด้อสะ
เออ
พี่น้องเป็นเครื่องทอง
เข็มขัดเอามา
ดอกไม้ใส่พุ่ง
อันนี้จะทำเป็นเครื่องประดับเป็นเซต ของใครของเราเลยนะคะเพื่อที่จะ เวลาใส่จริงแล้วจะได้ไม่
พ่อบอ
พ่อ
มันจะมีอันนั้นอยู่เลย เดี๋ยวอันนั้นมันน่ะ
ของนนหัวใส่ละบอ
เดี๋ยว
หญิงมันง่ายยากยากขึ้น
อืม
แต่ก็เลยบ่อยาก
ใส่หัวของนนเดี๋ยว
เอาแม่เอาไปลงแล้วไง
นี่หัวของแม่
โอ้ยมันบ่ได้เป็นแบบงามตัวยิง
มันเป็นแบบเกี่ยวมันก็เลยเอาใส่ง่ายยาก
อันนี้ของเราครบ ต่างหู
ติดได้ไหมนี่ติดยาก
ต่างหู
ตังหูอยู่กับของแม่แอนโอ้ย นี่นี่ตังหูนี่ดู
นนใส่อยู่บ่
บอแล้วเนาะ
โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวนนกับสิได้เงียบ สุดต่ออีกนะคะเพื่อเสร็จมันแล้ว
บ่ถุงเท้าฉัน
นะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ใน
มันสั่น
ช่องจูนชาแนลด้วยนะคะทีมงาน costume เฮานะคะพี่น้อง นะคะที่ส่งให้กำลังแรงใจพวกเขานะคะรักพวกเราน้อยๆแต่รักนานๆไปแล้วนะคะพี่น้องราตรีสวัสดิ์ค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
นะครับ